สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้เข้ามาดูนะครับข้อมูล นะครับเป็นสูตรชุดวัดดวงนะครับ เป็นสูตรการคำนวณสองตัวล่างสี่ชุด ตรงๆนะครับเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูล และก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบในการคำนวณสูตรหวยรัฐบาล จะได้มี ข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางในการนำ ไปคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนะครับ เป็นเพียงการบวกกันของตัวเลขนะครับจากสถิติ ที่ผ่านมาของการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ดังนั้นข้อมูลที่ได้นั้นจึงเป็นเพียงนะครับการคาดคะเนและก็คาดเดาเท่านั้นนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่าน ควรที่จะใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชม และเลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนะครับที่จัดทำขึ้นนั้น ก็เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับ เพื่อนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ <coughs> เรามาดูสูตรการคำนวณนะครับสองตัวล่าง สี่ชุดตรงๆนะครับชุดนี้ผมจัดให้เป็นชุดวัดดวงให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านกันไปเลยนะครับ สถิติของสูตรนั้นมีอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับอยู่ที่เจ็ดงวดรวดนะครับ ผ่านการเดินมาสองงวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับจับสูตรหลักสิบ เด่นแบบสองตัวนะครับ ประกบสูตรหลักหน่วยเด่นแบบสองตัวนำมาประกบพบกันนะครับจะได้ข้อมูลสี่ชุดตรงๆสองตัวล่างนะครับนำไปเป็นชุดวัดดวงให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านกันในงวดนี้เลยนะครับ มาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้เริ่มเดินงวดแรกนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่ง หนึ่งนะครับอ่า <coughs> สูตรนี้เริ่มเดินงวดแรกนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่ง หนึ่งนะครับ อ่าก็จะใช้ผลรางวัลที่หนึ่งของงวดก่อนหน้าหนึ่ง หนึ่งนะครับก็คือ หนึ่ง หก เก้า ห้า สาม ศูนย์นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหก สองนะครับ ใช้ตำแหน่งเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสอง หก หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสาม แปด สี่แล้วก็เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ด แปด ศูนย์อ่านะครับ ตำแหน่งบวกก็จะมีอยู่นะครับประมาณนี้นะ มาดูตำแหน่งบวกของนะครับหลักสิบ ล่างนะครับจะใช้ตำแหน่ง หลักหมื่นสองครั้งนะครับ หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งและก็เป็นหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกด้วยเลขหกคงที่นะครับ มาบวกหลักสิบกันก่อนนะครับศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์ หกบวกกันสองครั้งได้สิบสองนะครับ ผลบวกของหลักสิบก็จะได้เท่ากับสองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสามนะครับสิบสามบวกหกได้เท่ากับสิบเก้านะครับจากนั้นนำเก้าไปบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่ง ก็จะได้เด่นหลักสิบเก้าหนึ่งนะครับ ตำแหน่งบวกของหลักหน่วยใช้หลักพันสองครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งและก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่นะครับ เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด ผลบวกก็จะได้เท่ากับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับสิบเก้านะครับเก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ด จับสี่ชุดก็จะได้นะครับเก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่งนะครับ หนึ่ง เก้า และก็หนึ่ง หนึ่ง งวดแรกนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่งนะครับหลักสิบหนึ่งหลักหน่วยหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูงวดที่ผ่านมากันนะครับงวดที่ผ่านมานะสองตัวล่างออกหกสามนะครับก็จะใช้งวด เก้าสามหนึ่งสี่สี่หกนะครับ เก้าสามหนึ่ง สี่ สี่หก สองตัวล่าง สี่สี่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งสามเก้าแปด ครั้งที่สองหนึ่งหกเจ็ด เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อ่านะครับงวดที่ผ่านมานะเพื่อนๆนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักสิบนะครับใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกด้วยหกคงที่ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สามบวกกันสองครั้งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกหกได้เท่ากับสิบหก จากนั้นหกบวกสองคงที่ได้แปด อ่าได้หลักสิบ หกแปดนะครับงวดที่ผ่านมานะ หลักหน่วยนะครับใช้หลักพันสองครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ ผลบวกหลักหน่วยสองบวกหกได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับสามบวกสองคงที่ได้ห้านะครับจับ สองตัวล่างสี่ชุดตรงๆงวดที่ผ่านมานะครับก็จะได้หก สาม หก ห้า แปด สาม แปด ห้านะครับก็จะได้สองตัวล่างสี่ชุดตรงๆตามนี้นะครับ งวดที่แล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนั้นออกหกสามตรงๆนะครับหลักสิบเข้าเลขหกหลักหน่วยเข้าเลขสาม สองตัวล่างตรงหกสามเข้าตรงๆนะครับ อ่าเป็นงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่า งวดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบได้หกแปดหลักหน่วยได้สามห้านั่นเองนะครับทีเรามาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้สิบหกพฤศจิกายนนะครับ วัดดวงข้อมูลสองตัวล่างตรงงวดนี้นะครับ ผลรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่ง สองตัวล่างหกสามนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้า หนึ่งสาม เลขหน้าครั้งที่สอง สามสามห้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเก้านะครับอ่ามาคำนวณหลักสิบกันก่อนเลยนะครับ ใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วย เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกด้วยหกคงที่นะครับ สี่บวกกันสองครั้งได้แปด เก้าบวกกันสองครั้งได้แปด ผลบวก แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้สามสิบสี่นะครับก็จะได้ตัวแรกเป็นเลขสี่ จากนั้นบวกสองคงที่ได้หกนะครับ ก็จะได้หลักสิบนะครับเด่นในงวดนี้สี่ หกนะเพื่อนทุกท่านนะครับทีนี้เรามาดูนะ อ่าหลักหน่วยกันนะครับ ใช้หลักพันสองครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่นะครับ สามบวกกันสองครั้งได้หก ผลบวกหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบ สามสิบบวกห้าได้เท่ากับสามสิบห้านะครับจากนั้นห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด จับสี่ชุดวัดดวงงวดนี้นะครับสองตัวล่างตรงก็จะได้ตำแหน่งออกมาเป็น สี่ห้านะครับ สี่เจ็ด หกห้า และก็ หกเจ็ด ครับก็เป็นข้อมูลชุดวัดดวง สองตัวล่างตรงๆนะครับให้กับ <coughs> เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้นำข้อมูล ไปตัดสินใจกันในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าถูกใจก็นำไปนะครับหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าไม่ถูกใจก็ให้ดูนะครับเพื่อความบันเทิงกันไปนะครับข้อมูลและก็แนวทางนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับคาดเดาความน่าจะเป็นเท่านั้นไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าผลการออกรางวัลจะเป็นเลขอะไรนะครับดังนั้น ใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ